แมตช์นี้ถือว่าไม่ดูไม่ได้นะครับ เพราะรวบรวมความฮาไว้กับแมตช์นี้ แอล ซี ที่จะทำให้เพื่อนๆร่วมทีมต้องปวดหัว เกมอื่นผมอาจจะแพ้นะครับแต่มันต้องไม่ใช่เกมนี้ฮะ
เตรียม บอกแล้วพี่อยู่ไหน
โต๊ะเลยแก ไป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 สู้คำสุดท้ายละ
เออ
ใจ
ไปแล้วเนี่ย
สักสองวิ
มันต้องสักสองวิพี่มันจะจบแล้วสู้ไปเลย
เอ็นแล้วพี่เนี่ย
เอาว่ะ
มีสู้สองวิอยู่
<laughs> ลืม
สองพี่เราสองพี่ว่ะ
แกแล้วไปป้อมไหนต้องตกที่รอเกมแน่
เราสองพี่เราสองพี่ เราสองพี่ เออซื้อเกินแล้วไอ้เหี้ยกูสองสองพี่เนี่ยกูซื้อเกินแล้ว
นั่นนะไปละไป
อืม เออการ
ไม่ยกได้เลยอะ
เรียกการที่ทิเกตนี่มันสุดยอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ยอมแล้วที่ทิเกตวะ
มาให้แล้วหนีฮะไอ้ซัด
บอกแล้วพี่เดียวเป็นพอได้มัน ตัวแหกปากเลย
เรียกการได้มีเคสในตัวนี้มันสุดยอดแต่ ยอมเลยว่ะ
เออ
กลับบ้านกันเนอะขี่ของไปกลับไปนะกลับบ้านกัน
กลับมากลับมากลับมา
โอ้โหไอ้คุย
เฮ้ยนะ
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยนะ เฮ้ยตายพี่
ทอร์เมนเตอร์พี่เดียวกับมันหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวพี่บอกขี้ปลาข้าบใช่
กับ Tormentor ไงเอาเป็น Tormentor เฮิมโบอ่ะ
อ๋ออ๋อ เก่าแล้วแล้วแม่งช่วงเดียวสำคัญอ่ะที่บอกควรตายแม่งเซิร์ฟไปเดียว
เหี้ยเราจะไม่ตายตาย
ช่วงเวลาสำคัญน่ะที่ไม่ควรตายที่สุดอะเป็นเดียวทอมันเตอร์
เดี๋ยวขั้นไหนอ่ะ
เออจัด
ช่วงเวลาที่เขาจะมาเองแล้วอ่ะ บอกควรตายที่สุดเลย ไอ้ยังคอนเทนต์ได้เลยพี่ตายเนี่ย
ตายแบบโง่ชิบหายสัตว์เอ้ย
เออ วินาทีนี้วิธีที่ตัดสินแพ้ชนะ แล้วเขาไปเดียวทำไม
ยืนเดียวเราตั้งแต่
เอ๊ะของมันยังมันน้อยแบบในต้องเกิดอะ
มันเป็นสวย
มันเก่งนะพี่วันนี้แต่มันไม่ใช่เก่งถ้ามันเก่งมันบิงอะ มันไล่ค่าซัพพอร์ตหรือว่าเลย
มันเก่งผมเก่งมันสามสิบนาที มันเก่งสามสิบนาทีตอนเนี้ย
ถ้ามันออกบิงนะไอ้เหี้ยมันไล่ค่าซัพพอร์ตแล้ว แต่ที่แน่คือไอ้หาเก่งกับคอมพิวเตอร์แล้วกัน
เตรียมตัวเตรียมตัว
ครั้งสุดท้ายในการที่จะ การบ้านกัน One last time
If you insist.
เป็นเซนเซอร์บีอันตีอ่ะความจริงมันเอาแค่เฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยพี่เอามาหานี้
เฮ้ยเป็นทองมาตัวเดียวหรือเปล่า
มาเร็วเลย มาโดนว่ะ
หาไปแล้วไอ้ซัดหาเปิดละโอ้ค่าหาอีวอก มันมันมีตัวฮันแล้วมันมีตัวเทพแล้วพี่เอาตัวเทพมันตกไปแล้ว
โอ้โหค่าหนึ่ง
เออเออเนี่ยสมแล้วที่พี่เอาชาติได้คิงโบคิงคือเทพโบคิงคือเทพคิงคือเทพไปซับ
ไป
เป็นได
มาตายก่อนว่ะ
ฮะจะตายแล้วเฮียโอ้โหตายแล้ว
อะ ไอ้อย่างพี่มาตายเว้ย
โอ้โห ดูเอลพิษตัวไอ้ซัด สู้มันสู้มันโบสู้มันสู้มันทุกคนพี่มันมีอย่างแล้ววะ เออไอ้ซัด โอ้โห
มาตายมวยได้ว่ะพี่
ฮะแบบตอนนี้ซื้อครัวอย่างเลยเนี่ย
มาตายไวเกินอ่ะ ฮะ
โอ้วิไอ้ซัดเอ้ย
โอ้เดียวไม่เดี๋ยวเราผมจะ
พี่เกินไม่ได้พี่ตายมวยเกินนะ
พี่ต้องออกขี้ว่ะ คิดที่ข้อว่ะ ดูเอลพิษตัวไงเด็กเนี่ย มันแยกล่างแล้วพี่ดูเอลไปแล้วไงแบบมีอย่างแล้วไงมันเลยบกลัวไงมันง่ายปิ๊กมาใส่เลยอ่ะ
มีใครมาช่วยหาเลยเหี้ย
ก็น่าแล้วมันมีไหนกันหมด
เป็นป้อมบนป้อมบน
เออมันต้องมีฮากับชนะแล้วเนี่ย หาทำงานไม่ดี สุดยอด ต้นเกมเอาฮายังหมาไอ้สัส
แค่ทีเดียว
โอ้ได้อยู่เหรอโดนไอ้ห่าไซเลนเซอร์นี่อย่างเอาไอ้ซัดโคตรเอาเลย สเจ็ดพี่สบายหนีไอ้ซัดไอ้ซัดไอ้ซัด
จะจบละจบละ
เออโอ้โหยังเอาเกมนี้โคตรเอา โอ้ย
จบละห้าสิบแปด เออห้าสิบแปดนาที
damage ห้าร้อย
เนี่ย ใครเป็นตัวถ่วง
ไอตัวเขาว่าใครเป็นตัวทง พี่เกถามใครเป็นตัวทง
<laughs> เอามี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 แม่ง
มีสามัคคีกันนะ
เออโทษสามัคคีปีกมาเสาสองวิฮะไปได้ไอ้ซัด
สี่สิบเจ็ดวิอ่ะได้อยู่โอ้ไอ้ให้นี่ตายละเจอผมมันก็
เจอฮาเสาสองวิกะเฮียไอ้โบสั่งลุยกะ
เกมนี้เกมมันเป็นที่
เกมนี้ถ้าชนะห้องไอ้พวกสั่งลุยได้นะเพราะว่าตอนแรกผมจะมาเล่นละโอ้แต่นะ
ก็
ผมหมดกำลังใจว่ะ
โอ้โหฮาแบบต้องใจแบบต้องลงแรงอย่างเลยอ่ะ
ผมโหดพี่จบว่ะ
เรียกเป็นรองที่ผ่านไหนเนี่ย ทดสอบวิ
ไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์โหดแต่
เออ
ถ้ามาได้มานี่มันไก่โบนี่ฮะว่านั่นละ
มันใบไงมันใบเจือไงแดนเซอร์
มันจะตั้งเป็นไพ่
ไอ้โบกับเซฟพี่เจอมาเจอมือเจอละ อ้าวนารูโตะว่ะ
โอ้โหพี่ดูเอลบาฮานี่พี่ภูมิใจขนาดเลยอะ
ซิมาฮีอะวะเหรอฮะตังโอมาตังน้อยมาไอ้เหี้ยซิมาฮี ทุกแง่ของ
ที่ไปตัดทำคอนเทนต์นั่นน่ะตอนสองวิ
เออพี่คอนเทนต์ได้เลยนะคลิปเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยคอนเทนต์ได้แต่เนี่ยเกมนี้
<laughs> โซ่สองวิอีกอะ
ไม่ได้เปลี่ยนครับ ครับ
โอเคไป
พี่พี่
ว่า
ไปกันสองคนอ่ะ
ไปแล้วพอแล้วยัง
ไม่ทำกลางเนี่ย